สวัสดีครับ วันนี้พี่หมอทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับที่บ้านนะครับ ได้เงิน ห้าพัน บาทจากมาตรา สี่สิบ นะครับ เป็นพี่สาวนะครับ เลขประจำตัวประชาชนขึ้นต้นด้วยเลขสามครับ สามหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขาได้เงินวันไหนนะครับ แล้วก็ทำไมเขาถึงสมัครสมัครอย่างไรนะครับ เดี๋ยวแนะนำพี่สาวก่อนนะครับ พี่สาวแกชื่อหงนะครับ ก็ให้เขาแนะนำตัวฮะ แนะนำตัวหน่อยครับ
ดิฉันหงแซ่ลิ้ม
พูดดังๆหน่อยครับ เขาไม่ได้ยินหรอก เข้ามาใกล้ๆก็ได้ครับ เขาจะได้เขาจะได้ยินเนาะ
เออดิฉัน
แนะนำตัวหน่อยครับ ตอนนี้
ดิฉันหงแซ่ลิ้มอะค่ะ
อายุ
อายุห้าสิบสาม
ห้าสิบสามแล้ว เคยเป็นผู้ประกันตนมาก่อนไหมครับ
จ้ะ ไม่เคย
แล้วตอนนี้เป็นผู้ประกันตนยังครับ
เป็นแล้ว
อยู่มาตราอะไรครับ
มาตรามมสี่ศูนย์
ม สี่สิบ รู้จักม สี่สิบ ไหมครับ
รู้จัก
รู้จักแล้วเนาะ เดี๋ยวก่อน ได้เงินยังฮะเยียวยา
ได้เงินเยียวยาห้าพันบาท
นี่คือสาเหตุที่สมัครป่ะครับ
ใช่
ได้เมื่อไหนโชว์หน่อยสิครับ แกะมาโชว์หน่อย ได้เงินจากไหนฮะ ได้เงินก็คือเขาโอนมาใช่ไหมฮะ ของธนาคารอะไรครับ
ธนาคารกรุงเทพ
ธนาคารกรุงเทพ พูดดังๆหน่อยครับ
อ๋อ ของธนาคารกรุงเทพอะค่ะ
ธนาคารกรุงเทพไปสมัครพร้อมเพย์ไว้
ค่ะ ไปสมัครพร้อมเพย์ไว้
ไปสมัครด้วยวิธีไหน
ก็เอาเราเราไปเปิดบัญชีก็ได้
ใช่ โอเค งั้นเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนครับว่าตอนนั้นสมัครมาตรา สี่สิบ ยังไงฮะ
สมัครมาตรา สี่สิบ ก็
หลาน
หลานก็ได้อายุสิบ สิบหกถึงถึง
ละใครเป็นคนทำให้ฮะ
อ๋อน้องชายก็ทำให้อะ
หลานหรือน้องชายใครสมัครให้
สมัครก็น้องชายสมัครให้
ไม่ครับ หลานเป็นคนกดให้
เออแต่หลานเป็นคนกดให้
<laughs> หลานเป็นคนกดให้ กดเสร็จแล้วจะทำไงต่อครับ
กดเสร็จแล้วก็ไปไปที่ธนาคารไปผูกพร้อมเพย์
ยังครับ ก่อน ก่อนจะไอชีเสร็จแล้วสมัครเสร็จทำอะไรวันวันรุ่งขึ้น
วันรุ่งขึ้นก็
เราไปที่ไหนกัน
วันรุ่งขึ้นก็ก็ไปเซเว่น
ไปทำอะไร
ไปไปลงทะเบียน
ไปลงทะเบียนที่ไหน ไปทำอะไร ไปจ่าย
อ๋อไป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 จ่ายค่าเบี้ยประกันตน
เออเออไปเขาในอันเนี้ยอันเนี้ยเบี้ยประกันตนเขาเรียกในประกันสังคมว่าเงินสมทบนะครับ
เออเงินสด
เงินสมทบ จ่ายไปกี่ครั้งแล้วฮะ
จ่ายไปสี่ครั้งละ
สี่ครั้งแล้ว ทำไมถึงจ่ายสี่ครั้ง ทำไมทำทำไมพี่หงถึงจ่ายสี่ครั้งอ่ะไหนบอกหน่อยดิครับ
เพราะเพราะว่าถ้าจ่ายเรื่อยๆมันก็ได้ค่าคุ้มครอง
อืม
ถ้าถ้าเราหยุดจ่ายเราก็ไม่ไม่ไม่มีไม่มีเบี้ยค่าประกันคุ้มครอง
โอเค งั้นโชว์เงินเลยครับ
นะ
โชว์เงิน โชว์เงิน นี่นะครับ ได้มาจริง ได้วันไหนครับ
ได้เมื่อวานนี้
ได้เมื่อวานนี้ จริงๆแล้วเลขสามนะครับ ขึ้น ขึ้น เลขสามนี้นะครับ
อืม
นี่นะครับ เขาได้มา ห้าพัน บาทนะครับ เมื่อวันที่ วันที่นี่นะครับ ยี่สิบสี่
อืม
นี่นะครับวันที่ยี่สิบสี่
อืม
ไม่ตรงเนาะตอนแรกบอกว่าเลขสามต้องได้วันที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแล้วดีไหม
ดี
ดีใจไหมดีไหม
ดีใจดีใจ
แล้วเงิน ห้าพัน จะไปทำอะไรครับ
ก็ค่อยๆค่อยๆจ่ายเพราะว่าช่วงนี้โควิดใช่ไหมเราต้องจ่ายเท่าที่เราจำเป็นที่จะจ่าย
ใช่เพราะพี่หงตอนนี้ไม่ได้มีงานทำเนาะไม่มีรายได้เนาะ
เออไม่มีงานทำต้องค่อยๆทยอยเขาให้เบี้ยเบี้ยก็เขาให้เงินเยียวยานี้เราก็ต้องไปจ่ายเบี้ยประกันเดือนละหกสิบบาท
หกสิบบาทกะจะจ่ายสักกี่เดือน
อ่า ก็แล้วแต่เราส่งจนเราไม่ไหวเราก็ไม่ส่งแค่นี้
อืมเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้แบบเสียชีวิตเนาะพิการเนาะ
ใช่ เออเออ
เออได้แบบเราไปนอนโรงพยาบาลเนาะ
ใช่
เออมันก็จะเป็นประโยชน์ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ครับครับฝากบอกคนหน่อยสิครับว่าจะทำประกันมาตรา สี่สิบ เนี่ยตอนนี้ไม่ได้เงินแล้วคิดว่าเขาควรจะทำหรือไม่ควรจะทำมาตรา สี่สิบ ในความรู้สึกของพี่หง
ควรจะทำนะเพราะว่าบางคนก็สมัครมันแค่แค่สมัครครั้งแรกก็แค่มันมีเจ็ดสิบบาทกับร้อยบาทใช่ไหมแล้วแล้วแต่ความสามารถเราที่จะจ่ายได้เนี่ยเพียงแต่ถ้าจ่ายเรื่อยๆมันก็ได้ค่าคุ้มครองเรื่อยๆ
อืม
ถ้าจ่ายไม่ไหวหยุดไปเราก็จะไม่ได้ค่าคุ้มครอง
อืม
อ่าแล้วมีเงินก็ค่อยๆทยอยใช้เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอย่าไปซีซัวใช้ใช้เท่าที่จำเป็น
<laughs> นี่นะครับก็หวังว่าคนที่มาดูนะครับแล้วยังรออยู่นะครับขอให้ได้ทุกคนนะครับเงินตัวนี้ลองเอาสมุดไปตอกดูก็ได้นะครับเพราะว่าพี่หงแบบเซอร์ไพรส์มากเนาะได้ก่อนหนึ่งวันเนาะงั้นก็ขอบคุณฮะที่คนมาดูนะครับใครมาตรา สี่สิบ นะครับเลขสามเหมือนเหมือนเหมือนกับเจ๊หงนะครับลองไปดูครับว่าได้แต่เมื่อวานหรือเปล่านะครับหรือว่าเลขอื่นๆนะครับเลขสาม สามห้า สามหกเผื่อจะได้แล้ววันนี้ก็ได้นะครับลองดูครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ